ใช่ผู้ใหญ่จะไม่ผิดโปรดอย่าคิดไม่เว้นใคร เกรงผิดไม่เอาใดก็เป็นผิดชีวิตมัน ดังนั้นบูหมู่บัณฑิตจึงรับผิดอภัยกัน ขมาโทษและงดทันมิควรการทั้งใกล้ไกล ใครสารภาพผิดการุณจิตให้อภัย เพื่อเขาเราได้เข้าใจซึ่งถูกผิดปฏิสถาน สำหรับเป็นแบบครูพินิจดูกิจการ ใดถูกได้ขึ้นฐานดำรงอยู่มิรุศูนย์ นิสัมมะคหนังเสยโย ใคร่ครวญ เสียก่อนแล้วจึงถือเอาดีกว่า ใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงเชื่อดีกว่า สวัสดีท่านผู้หวังความเจริญทุกท่าน วันนี้ ผมก็ ขอนำสื่อออนไลน์ อันประกอบด้วยไมตรีจิตมิตรภาพมาถึงท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เบื้องต้นนี้ผมก็ได้นำเรื่องคติเกี่ยวกับความผิด ผมเชื่อว่าคนเราที่เกิดมาในโลกนี้ไม่มีใครนะครับที่จะไม่เคยทำความผิด แม้ พระโพธิสัตว์ก่อนที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกของโลกนั้น ก็ยังเคยเดินทางไปเสวราในการ บำเพ็ญทุกขกิริยาถึงหกปี จึงได้ตรัสรู้ จะป่วยกล่าวไปยายถึงเราท่านที่ยังเป็นปุถุชน ยังต้องเรียนรู้ เพราะฉะนั้นแล้ว เราจึงต้องทำผิดเป็นธรรมดา ท่านจึงกล่าวว่า ความผิดเป็นวิสัยของคน ส่วนการให้อภัยนั้นเป็นวิสัยของเทวดา นั่นก็หมายความว่า ความผิดนั้นคนเรา ยังอาจจะพลั้งเผลอผิดพลาดได้ ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า กิ้งกือยังตกสาก หรือว่า เรียกว่าสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง สองเท้าโดเดก็ต้องมีเซ หลงบ้าง นั่นก็หมายความว่าเราสองเท้า กิ้งกือมันมีหลายเท้ามันยังตกหลุมนะ คนเรามีสองเท้าอาจจะหกล้มบ้าง ท่านท่านถึงกล่าวไม่ว่าไม้ล้มข้ามได้ข้ามได้ ส่วนคนล้มนั้นอย่าข้าม เพราะคนเรายังมีชีวิตยังลุกขึ้นมาสู้ต่อทู ต่อสู้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ท่านจึงกล่าวไว้ว่า ทำผิด นะครับเรียกว่าทุกคนมีทุกคน แม้ในพระคุณเจ้านั้นยังมีการปรงอาบัติถ้าในส่วนของผิดพลาดด้วยการประพฤติวินัย อย่างที่ปรงอาบัติหายนะครับก็สามารถปรงอาบัติได้ เพราะฉะนั้น ผิดหนึ่งพึงจดไว้ในสมอง